Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงวันHalloween แม่พึ่งนะคะก็มีเกม challenge สนุกๆนะคะ มาให้ผี Brianna แล้วก็ผีพี่เคสนะคะเล่นกัน เกมนั้นนะคะก็มีชื่อว่า Trick or Treat Box นะคะ หลอกหรือเลี้ยงนั่นเอง ข้างในนี้นะ ข้างในกล่องสีแดงเหลืองแล้วก็ฟ้านะ จะมีผี แต่ว่ามันอาจจะมีของดีอยู่ก็ได้ เออ ทั้งสองคนพร้อมที่จะไปเล่นเกมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เราจะเล่นกันทั้งหมด สาม ยกนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ยกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผีบรีกับผีพี่เคสนะคะ เป่ายิงชุ่มกันนะคะ เพื่อที่จะได้เลือก Monster High Box ก่อนนะคะ โอเค ยังยิงยาว
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยาวปากกระเป๋ายิง
ยางยิงยาวเป่ายิง
ยิงยาวเป่ายิง
พี่เคนะคะจะได้เลือกกล่อง Monster High Box ก่อน แล้วก็บรีเลือกตาม พี่เคสเลือกกล่องไหนคะ
สามค่ะ
สามนะคะ พี่บีล่ะ
หมายเลข สอง
หมายเลขสอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องของพี่เคสก่อนนะ พี่เคสต้องเคาะโลงสามที
ขอด้วยเหรอคะ
ใช่ พี่เคสนะคะ โดนหลอกค่ะ ไม่ได้โดนเลี้ยงนะ โดนผีแดคูล่าโดหลอกนะคะนี่
ใจหมดเลย
ตกใจเลย
ไม่ตอนแรกมาแบบนิ่งๆอ๋อ เฮ้ยต้องได้ของรางวัลอะไรอย่างงี้แน่ๆเลยแว้อย่างงี้ตกใจเลย
ตัวตัวอ้วนๆฉ่ำๆเอ้ยไม่ใช่ ต่อไปตา
ดื่มเลือดเยอะค่ะ โอเคสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเขากลับเข้าที่ด้วยอ่ะ โอ้ย พี่บีเมื่อกี้พี่บีเลือกหมายเลขอะไรคะ
สองค่ะ
อย่าลืมเคาะกล่องนะ โอเค
โอเค
หนึ่งสองสามสามที ยกแรกนะคะ ไม่มีใครได้ของรางวัลไปนะคะ ยกที่สองบรีจะเลือกหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสามค่ะ
พี่เคสล่ะคะ
สองก็ได้ค่ะ
โอเค มาเลยพี่บี ไปเคาะลงเลยค่ะ สามที ว้า เดี๋ยวคราวนี้ผีแดรกคูล่ามีลูกด้วยเหรอ เป็นผี
มีลูกสาว
เป็นผีน้อย น่ารักเชียว เมื่อกี้นะคะ พี่บีก็โดนหลอกไปอีกแล้วนะคะ ต่อไปตาพี่เคสค่ะ เคาะลง ว้ายพี่เคสนะคะ ได้ของรางวัลค่ะ เป็นอะไรคะ
พี่เคนะคะได้ตุ๊กตา Monster High Frankie Style ค่ะ
อยากได้อ่ะ
โหพี่เคสนะคะ ยกที่สองนะคะ พี่เคสได้ของรางวัลไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยกที่สามกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงยกที่สามกันแล้ว เดี๋ยวพี่เคสนะคะ จะเลือกนะคะ กล่องหมายเลขอะไรดีคะพี่เคส
หมายเลขหนึ่งเลยค่ะ
หมายเลขหนึ่งสีแดงไปเลยค่ะ ส่วนบรีล่ะคะ
หมายเลขสอง
หมายเลขสองอ่า โอเค เคาะลงเลยค่ะพี่เคส ลุ้นลุ้น อ้าว พี่เคสโชคดีมาก เกิดอะไรขึ้น เสียใจ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่เคสได้อะไรนะคะ
พี่เคนะคะได้ตุ๊กตา Monster High Dracula
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโลงที่บรีเลือกนะคะ จะมีอะไรอยู่ข้างใน เคาะลงถามที
จับแล้ว เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย ตกใจหมดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปยกต่อไปกันเลยค่ะ ยกนี้นะคะ ผีบรีจะเลือกโรงค่ะ เคาะโรงไหนดีคะ
โอ้โห เพียงโอเคเบอร์สามค่ะ
เบอร์สามเบอร์นี้นะ โอเค ส่วนพี่เคสล่ะคะ
สองก็ได้ค่ะ
สองนะ โอเค มา ได้สักทีนะ
โอ้ หนูได้ตุ๊กตา Monster High Clawdeen Wolf ค่ะ
ต่อไป พี่เคส จะได้อะไรนะคะ เรามาลุ้นกันนะ หมายเลขสองจะโดนหลอกหรือเปล่า หรือจะได้ของรางวัลนะคะ
พร้อมนะคะ
ตากล้องก็กลัวแทนนะเนี่ย โดนหมาป่าหลอกนะคะ โอ้ย โอ้ย เสียงน่ากลัวมากตอนนี้นะคะก็ถึงเวลา unbox ตุ๊กตา Monster High กันแล้วค่ะ เหล่าผีน้อยทั้งสามพร้อมจะไป unbox ตุ๊กตา Monster High กันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เราจะไป unbox กล่องไหนก่อนดีคะ กล่องนี้
ตุ๊กตา Monster High Clawdeen Wolf
มอนสเตอร์สาวลูกครึ่งหมาป่ากับคน เธอเข้ามาที่โรงเรียนมอนสเตอร์ การอยู่ที่ Monster High เป็นเรื่องแปลกใหม่ แต่เธอก็ปรับตัวได้ดี สัตว์เลี้ยงของเธอคือเจ้าแมวน้อยเครนเซน
แกะเลยค่ะ
ตุ๊กตาเซตนี้นะคะมาพร้อมกับ
น้องแมวคริสเซน
จี้ ขนม หวี โทรศัพท์ แว่น กระเป๋า
นี่นะคะ คลอดีนพร้อมที่จะไป Monster High แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะพี่เคนะคะก็จะมา unbox ตุ๊กตา Monster High Draculaura ค่ะ Draculaura สาวน้อยแวมไพร์ผู้น่ารัก ลูกสาวของ Dracula สีประจำตัวของเธอคือโทนสีชมพูและดำ ความสามารถพิเศษคือแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ มาพร้อมกับเจ้า เคาท์แฟบูลัส ค้างคาวคู่ใจ เซตนี้นะคะมาพร้อมกับมือถือ แว่นตา กระบอกใส่น้ำ ครีมกันแดด
Pretzel
เสื้อคลุม กระเป๋า แล้วก็
Count Fabulous Draculaura พร้อมที่จะไป Monster High แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงตุ๊กตาตัวสุดท้ายแล้วค่ะ Frankie Stein
แฟรงกี้สไตน์เป็นลูกสาวของแฟรงเกนสไตน์และเป็น monster ที่ ไอ คิว สูงและฉลาดที่สุด อีกทั้งเป็น monster non-binary หนึ่งเดียว เธอมีสัตว์เลี้ยงชื่อเจ้าวัตซีใครอยาก unbox ตุ๊กตาตัวนี้ ยกมือขึ้น เอวานะคะ มาเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะ
อู้
เดี๋ยวเรานะคะจะให้น้องเอวานะคะ เปิดกล่องนี้นะ ดูไปแล้วกล่องนี้ก็เหมือนล็อกเกอร์ที่โรงเรียนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูไปอีกทีก็ดูเหมือนโลงศพเหมือนกันนะคะ โอเคเอวาเปิดเลย เอ๊ มีกุญแจด้วยพี่บี
ตอนนี้หนูก็จะมาเปิดล็อกเกอร์เลยนะคะ เออว่าแต่หนูมีกุญแจแค่ดอกเดียว หนูจะเปิดอันไหนเนี่ย
พี่เคส
พี่เคมีวิธี นี่ไงบรี น้ำวิเศษ ถ้าเราอะเอากุญแจใส่ลงไปในน้ำ กุญแจก็จะเปลี่ยนสี แล้วเราก็จะได้รู้ว่ากุญแจดอกเนี้ยสามารถเปิดล็อกเกอร์ไหนได้ จุ่มลงไปเลยบรี
อู้นี่ค่ะพี่เคส กุญแจสีชมพูค่ะ
เฮ้ยงั้นเปิดล็อกเกอร์สีชมพูเลยบรี
โอเคค่ะ
จะได้อะไรนะ
หุย
อุ้ย ไหนเอวาแกะสิ ออกมาสิ มันคืออะไรเนี่ย
อู้
อันนี้เหมือนรองเท้าเลย
อู้อันนี้ นี่นะคะ
กุญแจดอกที่สองนะคะ
อู้ หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ล็อกเกอร์สีชมพูนะคะได้เป็นรองเท้า กุญแจดอกที่สองและที่ห้อยเก็บกุญแจค่ะ
โอเคนะคะ เย้ โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากุญแจปริศนาดอกที่สองคือสีอะไรนะคะ โอ้ สีเทาค่ะ
หมุน อุ้ยได้อะไรอ่ะ แกะเร็วแกะเร็วไหนออกมาหยิบขึ้นมา พี่ช่วย
โอ้ เดี๋ยวมาแกะเลย
ไหนดูสิได้อะไร
โอ้
อุ้ย
นี่นะคะชุด
เป็นชุดกระโปรงใช่ไหม
โอ้แล้วก็มีเสื้อ
โอ้โหแก
แล้วก็กุญแจดอกที่สาม พี่เคนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะทายว่ากุญแจดอกที่สามคือสีอะไรค่ะพี่คิดว่าเป็นสีอะไรอะ
สีฟ้าค่ะ
ดูกัน สีอะไรวิ
สีฟ้าค่ะหนูทายถูก นี่
เปิดเลย นี่ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไร
นี่นะคะ
คืออะไรคืออะไร
หมวก
เฮ้ย ไม่ไม่ต้องใส่
แล้วก็มีอ่านี่นะคะต้มหู
ต้มหูไหน
แล้วก็
อุ้ยอันนี้ไม่ต้อง
กุญแจอันสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้สุดท้ายแล้วค่ะ
จะได้อะไร
อ่ะมาแกะ
คืออะไรเอวะ
โอ้อันนี้อ่า ซีเรียล
ซีเรียลเหรอ
ใช่
อุ้ยอ๋ออันนี้เป็น กาแฟ กาแฟ อันนี้เป็น นี่อะไรเว้ย
ขนม เมื่อกี้นะคะเราก็เล่นเกมแล้วก็ unbox ของเล่น Monster High สนุกมากๆเลยค่ะ
และถ้าเพื่อนคนไหนอยากสะสมหรือซื้อของเล่นสนุกๆไปเล่นในช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนแบบพวกเราก็สามารถซื้อได้ที่ร้านวังเด็กแกลเลอเรีย Small World และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือสั่งซื้อออนไลน์ตามลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna's Secret Club ด้วยนะคะบ๊ายบาย